สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของอาจารย์เวียงพิง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 5 ทุกท่าน ได้เลข 5 ตัวเดียว เก็งได้หมดนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่าง ก็มาลุ้นกันทุกท่าน 5 จะมาไหม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นด้านบนด้านล่าง ของอาจารย์โอ๋โกดัง งวดที่ผ่านมาคือใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ด้านบนคำนวณได้ 7 กับ 9 หวยออก 246 ด้านล่างคำนวณได้ 5 หวยออก 91 สองงวดหลังสุดของอาจารย์มีเข้ามีหลุด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 6 นะครับ เด่นล่างได้ 3 ตัวเดียว จัดไปครับ ใครรอ ใครตามสูตรคำนวณของอาจารย์ ด้านบนได้ 5 กับ 6 ด้านล่างได้ 3 ของแท้นะครับ ใบแท้แน่นอน วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ 16 เดือน 7 ปี 68 แนวทางของอาจารย์โอ๋โกดัง ต่อมาจะเป็นแนวทาง 3 ตัวระยะสั้นของแอดสมุดบันทึก สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ สำหรับงวดใหม่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 81 67 แล้วก็ 07 มัดกันได้ทั้งหมด 8 ชุด แคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับ ขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ทีหลัง แนวทางของแอดสมุดบันทึกนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางบนตัวเดียวของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 4 ตัวเดียวก็เข้าทุกท่าน เข้าหลัก 10 เลยนะครับ หวยออก 246 งวดก่อนหน้านั้นได้เลข 3 3 ก็ไปหลักร้อยนะครับ งวดที่ออก 39206 สองงวดหลังสุดของอาจารย์เข้านะครับ งวดใหม่ ใครรอรูปแบบนี้ของอาจารย์มาแล้วนะครับ บนตัวเดียวคำนวณได้เลข 7 ทุกท่าน ได้เลข 7 นะครับ วันที่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ 16 เดือน 7 ปี 68 บนตัวเดียวของแอดระเด่น มาด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางรวม รสน. ของอาจารย์นะครับ คำนวณได้ 146 นะครับ 146 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างตัวเดียวของอาจารย์นะครับ งวดที่ผ่านมา ข้อมูลล่างของอาจารย์ก็เข้านะครับ คำนวณได้เลข 1 1 ก็เข้าหลักหน่วย หวยออก 91 ย้อนไปอีกงวดอาจารย์คำนวณได้เลข 0 0 ก็เข้าหลัก 10 นะครับ งวดที่ออก 06 สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 7 ทุกท่าน ได้เลข 7 นะครับ แนวทางตัวเดียวล่างทุกท่าน ตามนี้ครับ ข้อมูลแนวทางของแอดระเด่น มาต่อกันที่แนวทางเด่น 2 ตัวเหนือใต้ของแอดแสงเดือนนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5 กับ 6 ทุกท่าน 5 กับ 6 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบน 9 ชุด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 62 53 63 72 54 73 04 08 แล้วก็ 32 ทุกท่าน แนวทางบน 9 ชุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนเน้นๆ ของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุด มี 62 32 แล้วก็ 08 นะครับ 62 32 แล้วก็ 08 ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างเน้นนะครับ ให้มาเป็นแนวทาง 4 ชุดครับ มี 06 16 08 แล้วก็ 17 06 16 08 แล้วก็ 17 นะครับ สูตรคำนวณของแอดแสงเดือน มาต่อกันที่แนวทางเด่น สน. บนของแอดสตางค์นะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ทุกท่าน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 4 5 6 7 ก็มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยนะครับ มี 4 กับ 6 สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 3 4 5 6 ทุกท่าน 3 4 5 6 สน. บนเลขเด่นแบบ 4 ตัวนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า ใบนี้เป็นสูตรคำนวณโครงสร้าง ร้อย 10 หน่วยบน รูปแบบนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ อาจารย์มีแนวทางงวดเก่ามาให้ดูด้วยนะครับ สำหรับงวดใหม่ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 6 7 8 1 2 3 แล้วก็ 890 ทุกท่าน จับมัดรวมกันดูนะครับ 6 7 8 1 2 3 แล้วก็ 890 หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยบน มาต่อกันที่แนวทางวินล่าง 7 ตัว งวดที่ผ่านมาใบที่ผมลงให้คือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ก็มาครบล่างอยู่นะครับ มี 9 กับ 1 นะครับ 9 กับ 1 ส่วนใบฝั่งทางขวามือที่อาจารย์ให้มาใหม่ เป็นคนละสูตรกันทุกท่าน ฟังให้ดีก่อนนะครับ เป็นคนละสูตรกัน สำหรับงวดใหม่ใบใหม่ที่อาจารย์ให้มานั้น คำนวณได้ 7 8 9 0 1 2 3 ทุกท่าน 7 8 9 0 1 2 3 ย้ำอีกทีเป็นคนละสูตรกันนะครับ แนวทางล่าง 7 ตัว 16 กรกฎาคม 68 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้า ใบนี้เป็นข้อมูลล่าง อาจารย์บอกว่าเด่น 3 กับ 4 ตัวดับคำนวณได้ 1 2 6 7 8 แล้วก็ 2 ตัวให้มาเป็นแนวทาง 5 ชุด มี 30 40 39 45 แล้วก็ 49 อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทางด้านบนด้านล่างนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 3 กับ 4 ชุด 2 ตัวที่ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี 30 32 38 48 39 40 42 แล้วก็ 49 ตามลำดับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1 กับ 3 นะครับ 1 กับ 3 งวดก่อนคำนวณได้ 3 กับ 5 หลุดไปนะครับ เพิ่มเติมทุกท่าน อาจารย์บอกว่าอีกสูตรคำนวณได้ 2 กับ 3 ครับ มาต่อกันที่แนวทางหลัก 10 ล่างเลขเด่น 3 ตัว ช่วยผมหาค่า x ด้วยนะ สูตรคำนวณของอาจารย์เอกสิทธิ์ งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มี 9 นะครับ เข้าหลัก 10 แล้วก็มีหลักหน่วยด้วยนะครับ ก็คือเลข 1 ทุกท่าน มา 2 ตัวเลยนะครับ หวยออก 91 สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 240 ทุกท่าน 240 ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์สามารถเก็งได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลัก 10 หรือว่าหลักหน่วย วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ 16 กรกฎาคม 68 แนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชค ใบสรุปรูปแบบนี้ของอาจารย์จะมีทั้ง 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวนะครับ ไล่เรียงดูเอาทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาครับ ใครรอแนวทางบารมีพญาครุฑ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 4 เข้าอยู่นะครับ แต่ว่า 2 ตัวไม่มี 46 3 ตัวของอาจารย์ผิดไปตัวเดียวนะครับ คำนวณได้ 249 ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 3 นะครับ ได้ 3 2 ตัวได้ 6 3 5 6 7 9 2 ตัวก็จะมี 35 36 69 79 ชุดกัน 67 อยู่ตรงกลางครับ วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ แนวทางบารมีพญาครุฑ ไปเร็วสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ก่อน ค่อยแคปหน้าจอทีหลัง ถัดมาจะเป็นชุดสรุปนะครับของแอดกัปตัน 3 ตัวของอาจารย์สรุปให้ได้ชุดเดียวนะครับ ก็คือ 589 นะครับ 589 2 ตัวมี 2 ชุด 61 กับ 65 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดดังเม็ดทรายนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 3 นะครับ 3 ตัวที่ให้มาเป็นแนวทางก็ตามนี้เลยทุกท่าน ต่อมาใครรอแนวทางของแอดคนบางระจันมาแล้วนะครับ สูตรของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนนะครับ เด่นบน 3 สูตร ตรงนี้จะเป็นชุดคู่สลับนะครับ หรือว่าคู่โต๊ด ให้มาทั้งหมด 9 ชุดนะครับ 39 30 31 49 40 41 59 50 51 เด่นไปที่ 39 49 แล้วก็ 59 ชุดเต็มของอาจารย์สังเกตให้ดีจะมีทั้งติดดาว 2 ดาว 1 ดาว แล้วก็มีชุดเบิ้ลหาบนะครับ ขยับลงมาด้านล่างจะเป็นข้อมูลล่าง ตัวเด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 9 นะครับ ชุด 2 ตัวที่ให้มาเป็นแนวทางก็จะมี 84 94 04 85 95 05 วงกลมเน้นมาที่ 84 94 85 95 05 เพิ่มเติมเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้เลข 9 นะครับ ด้านบน 9 ด้านล่าง 9 ชุดสรุปของแอดคนบางระจัน ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มบนของแอดเด็กตากนะครับ ชุดบนของแอดเด็กตากงวดที่ผ่านมาใบที่ผมลงนั้นหลุดไปทุกท่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดพงใจดีงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 6 6 มานะครับ สองตัวมี 64 เข้าตัวกลับทุกท่านไปด้านบน สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 3 กับ 5 ชุดที่ติด 3 ก็มี 31 32 34 37 38 51 52 54 57 58 ชุดเดียว 35 สามตัวจะอยู่ด้านล่างสุด วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 16 เดือน 7 มาต่อกันที่ชุดสรุปด้านล่างของอาจารย์โกสัมพี งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายเด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 8 กับ 9 9 มา แต่ว่า 2 ตัวไม่มี 91 ทุกท่าน ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น 90 กับ 92 ส่วนงวดใหม่ครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 9 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 4 สองตัวของอาจารย์มี 54 74 79 49 59 57 มาด้วยกันก็จะเป็นสรุปบนนะครับ สรุปบนตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 9 4 มานะครับ แต่ว่า 2 ตัวไม่มี 46 ทุกท่าน มี 45 กับ 47 สามตัวก็หลุด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 4 กับ 7 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 7 สองตัวของอาจารย์ได้ 74 79 73 02 03 93 สามตัวอยู่ด้านล่าง 4 ชุดครับ แนวทางชุดสรุปของอาจารย์โกสัมพี ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูล ขอให้ท่านผู้ชมส่งการบ้านสอบผ่านกันทุกคน เฮงๆ รวยๆ นะครับ